ขอขอบคุณดรศรีท่านคงเคยกินถั่วฝักยาวใช่ไหมคะแน่ละค่ะเพราะว่าทุกท่านมักจะนำถั่วฝักยาวไปประกอบอาหาร เช่นเดียวกับบ้านของดิฉันเลยค่ะ บ้านของดิฉันนั้นขายข้าวแกง และก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสุโขทัยคือต้องใส่ถั่วฝักยาว ทุกท่านคงทราบใช่ไหมคะว่าถั่วในถั่วฝักยาวนั้นมีสารเคมีที่ฉีดตกค้างอยู่ค่ะ
แน่นอนค่ะว่า แน่นอนค่ะว่าจากการทดลองเราต้องมีการจับเวลา ที่บ้านของดิฉันปลูกถั่วฝักยาวถือเป็นผู้ผลิตโดยตรงค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าในถั่วฝักยาวนั้นมีศัตรูพืชหลายชนิด รวมทั้งเพลี้ยอ่อนด้วยซึ่งเป็นศัตรูตัวร้าย ที่มาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นถั่วฝักยาวทำให้ใบหงิกฝักขรุขระจำหน่ายไม่ได้ราคา เกษตรกรจึงใช้สารเคมีฉีดฉีดพ่น สารเคมีชาวบ้านจะเรียกกันเป็นสองประเภทคือยาเย็นกับยาร้อน ยาเย็นก็คือยาที่ฉีดพ่นแล้วไม่มีผลต่อใบพืช สามารถฉีดได้ในตอนเช้า ส่วนยาร้อน เมื่อฉีดแล้วโดนแสงแดดจะทำให้ใบพืชไหม้จึงต้องมีการฉีดตอนเย็น ส่วนการเก็บถั่วนะคะจะเก็บในตอนเช้าค่ะ ถ้าฉีดยาเช้าวันนี้ก็จะเก็บเช้าวันรุ่งขึ้น ถ้าฉีดยาเย็นวันนี้ก็จะเก็บเช้าวันรุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ผู้บริโภคน่ะเหรอคะ รับยาเต็มๆเลยค่ะ ผู้ผลิตอย่างดิฉันจึงรู้สึกกังวลใจ ในกลุ่มของดิฉันจึงมีการใช้สารสกัดจากสมุนไพรไล่เพลี้ยอ่อน มันน่าจะมีความปลอดภัยกว่าสารเคมีค่ะ
สารเคมีที่เกษตรกรฉีดพ่นทางบ้านของดิฉัน เช่น ยี่ห้อฟาตินสิบแปด ยี่ห้อดักอัพ ยี่ห้อเอซีแฟต เยอะแยะเลยค่ะที่เกษตรกรใช้ เกษตรกรใช้วิธีใช้เกือบทุกชนิดเลยค่ะ อยู่ในกลุ่มของคาร์โบซัลแฟน เวลาใช้หมักผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารเคมี สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี หรือน้ำหนึ่งปี๊บใช้ยาถึง ห้า ช้อนแกง เกษตรกรมักใช้วิธีการกะประมาณไม่ค่อยตวง พวกเราจึงมีแนวคิดว่าเลือกสมุนไพรเจ็ดชนิดให้หาได้ง่ายๆในตามในครัวของเราเอง ต้องมีคุณลักษณะคือ ขม แสบ เผ็ด เหม็น เมา ฉุน สมุนไพรนี้คนกินได้แต่แต่ศัตรูพืชมักจะไม่ชอบหรือตาย พวกเราก็เลยเลือกสมุนไพรเจ็ดชนิดนี้คือผิวใบน้อยนา ใบพลู ข่า ดาวเรือง พริกขี้หนูสด พริกชี้ฟ้าแห้ง ผิวมะกรูด ได้มาจากการศึกษาค้นคว้าในหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตค่ะ
ทุกท่านคงรู้จักเพลี้ยอ่อนใช่ไหมคะ ทุกท่านอาจคิดว่าเพลี้ยอ่อนนั้นวางไข่แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เพลี้ยอ่อนนั้นออกลูกเป็นตัวค่ะ เพลี้ยอ่อนทำลายพืชโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงของพืช วงจรชีวิตของเพลี้ยอ่อนคือ โดยอายุเฉลี่ย สิบเอ็ด วัน ตัวอ่อนอายุประมาณ หก วัน ตัวแก่หรือตัวเต็มวัย สามถึงสี่ วันค่ะ เพลี้ยอ่อนไม่ได้ดูดดูดกินน้ำเลี้ยงของถั่วฝักยาวอย่างเดียว ยังดูดกินน้ำเลี้ยงของพืชหลายชนิด เช่น พริก มะเขือ มะเขือเทศ และพืชตระกูลแตงค่ะ ซึ่งมดเป็นตัวพาเพลี้ยอ่อนมาที่ต้นพืชค่ะ เพราะว่ามดนั้นจะดูดกินน้ำหวานที่เพลี้ยอ่อนขับออกมาค่ะ
ที่เพื่อนๆคุยกัน ในชุมชนมีการปลูกถั่วฝักยาว แต่มีเพลี้ยอ่อนเป็นศัตรูตัวร้าย เกษตรกรใช้สารเคมีในการฉีดพ่น ซึ่งสารเคมีนั้นตกค้างในผลผลิต ทำให้เป็นเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และตัวเกษตรกรเอง พวกเราคิดว่าการใช้สมุนไพรในการไล่เพลี้ยอ่อนถั่ว น่าจะมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและตัวเกษตรกรอีกด้วยครับ
สารเคมีสารเคมีที่อยู่ในบ้านของเราคือ พริกพริกพริกขี้หนูสด สารในนั้นชื่อแคปไซซิน มีทำให้มีความรสเผ็ดมาก พริกขี้พริกพริกชี้ฟ้าแห้งเผ็ดน้อยมากกว่าพริกพริกขี้หนูสด เพราะว่าจะเพื่อจะเปรียบเทียบกับ เพื่อจะเปรียบเทียบคุณสมบัติผิวมะกรูด เพราะมีในเพราะในนั้นมี มีน้ำมันหอมระเหย ข่า ออกฤทธิ์และดึงดูดแมลง ไล่แมลงฆ่าแมลงได้ค่ะ
สมุนไพรที่อยู่รอบๆบ้านของเรานะคะ พบว่าใบน้อยหน่ามีฤทธิ์ในการฆ่าแมลงและขัดขวางการกินของแมลง ถ้าบ้านไหนมีคุณย่าคุณยายที่กินหมากก็จะพบใบพลูนะคะ ในใบพลูนั้นมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ปลายประสาทชาค่ะ และสารสกัดอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองจะมีกลิ่นฉุนค่ะ แมลงไม่ค่อยอยู่ใกล้
เรามีวิธีการทดลองดังนี้ สกัดสมุนไพรด้วยวิธีการสกัดเย็น โดยอัตราส่วนพืชสมุนไพร หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด กรองน้ำสารสกัดที่ได้ใส่ขวดปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ หนึ่ง เตรียมเพลี้ยอ่อน หนึ่งร้อยห้า ตัว อายุประมาณ สามถึงเก้า วันครับ สอง เตรียมสมุนไพร เจ็ด ชนิด ใบพลู ใบน้อยนา ข่า ดอกดาวเรือง พริกขี้หนูสด พริกชี้ฟ้าแห้ง และผิวมะกรูดครับ สาม สกัดสมุนไพรด้วยวิธีการสกัดเย็น โดยอัตราส่วนพืชสมุนไพร หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด กรองน้ำสารสกัดที่ได้ ใส่ขวดปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ สี่ นำกระดาษกรอง ยี่สิบเอ็ด แผ่น ไปตัดครึ่งวงกลมได้ สี่สิบสอง ชิ้น นำกระดาษกรอง ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ไปชุบน้ำเปล่า ทิ้งไว้ให้พอหมาด แล้วนำใส่ในเพจครับ เจ็ด ชุด ทำชุดละสามเพจครับ แล้วนำกระดาษกรองอีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ไปชุบสารสกัดทั้ง เจ็ด ชนิด ชนิดละสามชิ้น แล้วนำไปใส่ในเพจ โดยให้เหลือช่องว่างตรงกลางเพจเพื่อใส่เพลี้ยอ่อนถั่ว แล้วนำเพลี้ยอ่อนถั่วใส่ตรงกลางเพจ เพจละห้าตัว ปิดฝาเพจ ทดลองการเดินผ่านจับเวลาที่ได้และบันทึกผลครับ
แน่นอนค่ะว่าการทดลองเราต้องมีการจับเวลา เราจับเวลา สิบห้า นาที หกสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ที่เราเลือกจับเวลา สิบห้า นาที หกสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็เพราะว่าได้คำแนะนำมาจากนักคีตวิทยา ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพวกเรานั่นเองค่ะ เราทดลองสารสกัด เจ็ด ชนิด กับเพลี้ยอ่อนชนิดละ สาม ซ้ำ คือสารสกัดละ สาม ตัวอย่างค่ะ ผลการทดลองจากตารางที่ หนึ่ง พบว่าสารสกัดจากผิวมะกรูด สี่จุดสามสาม ไล่เพลี้ยอ่อนได้ดีที่สุด รองลงมาคือสารสกัดจากพริกขี้หนูสด สี่จุดสองสอง สารสกัดจากดอกดาวเรือง สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ตามลำดับค่ะ
ถ้าถ้าทุกท่านดูจากตารางแผนภูมิข้างบนนี้นะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าสารสกัดจากดอกดาวเรืองในเวลา สิบห้า นาที เพลี้ยอ่อนหนีเฉลี่ย สี่ ตัว เวลา หกสิบ นาที เพลี้ยอ่อนหนีเฉลี่ย สี่ ตัว และเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เพลี้ยอ่อนหนีถึง ห้า ตัวค่ะ ซึ่งขณะที่สารสกัดจากใบพลูจากการทดลองพบว่าค่าเฉลี่ยหนีพฤติกรรมของค่าเฉลี่ยหนีน้อยที่สุดค่ะ แต่เอ๊ะเมื่อพิจารณาการคงอยู่พบว่าแม้เวลาผ่านไป สิบห้า นาที หกสิบ นาที และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สารสกัดนั้นยังคงที่คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด ค่ะ
การทดลองในครั้งนี้ พวกเราทำในห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่สมุนไพรทุกชนิดสามารถไล่เพลี้ยอ่อนได้ทั้งสิ้น แต่การกระบวนการสกัดมีประสิทธิภาพในการไล่เพลี้ยอ่อนถั่วเพราะวิธีการสกัดเป็นตัวแปรควบคุม เนื่องเนื่องจากเราใช้วิธีการสกัดเย็นหรือสกัดด้วยน้ำ น้ำที่เราใช้มาจากถังเดียวกัน วิธีการสกัดคือนำสมุนไพร หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด โดยเราไม่ได้จับเวลา แค่สังเกตว่าสมุนไพรละเอียดแล้ว กรองแล้วนำมาใช้ ทำให้ไม่อาจสรุปได้ว่าสมุนไพรชนิดใด
เราเชื่อว่ามีศักยภาพในการเรียนนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือทุกวันนี้นะครับ เราพอใจกับการที่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้นะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นพูดอย่างอื่นต่อไปนะครับ ก็ผมจะให้นักเรียนได้แนะนำตัวก่อนกันแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้พูดคุยในระดับต่อไปเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญพัฒน์ หงฟ้อน ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิยธิดา พุ่มสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพงษ์เจริญวงศา ชื่อเล่นชื่อนายครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจุฬามณีอบเชย ชื่อเล่นชื่อต้าค่ะ
ครับ ตอนแรกที่เราทำเนี่ยนะครับ เด็กพวกนี้เราใช้วิธีการเรียนแบบสบายๆนะครับ คือการออกแบบเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ การเรียนรู้ที่เราจะให้เกิดเนี่ยค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าเด็กมาจากต่างที่ต่างถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมทำก็คือเรื่องของการเยี่ยมบ้านนะครับ เพื่อจะให้รู้จักเขาว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่พอทำไปแล้วสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงแน่ๆคือ เด็กกล้ามากขึ้น ค้นคว้าหาความรู้มากขึ้น แล้วก็จะเป็นเด็กที่เข้าทฤษฎีที่ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ว่าก็คือเอ๊ะอะไร แล้วอ๋อคืออะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเด็กเหล่านี้ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆนะครับ เราเชื่อว่าโครงการนี้ถ้าเราทำต่อเนื่องนะครับ เราจะได้กระบวนการคิดกระบวนการค้นคว้าหาความรู้กระบวนการต่างๆที่มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในการสนับสนุนไม่ว่าทางธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทางสกวหรือศูนย์พี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งให้ทั้ง ทุนทางการทำงานและก็ทุนทางปัญญาครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนรัฐราชนะครับลำดับต่อไปผมขอเชิญทาง commentator ครับมีคอมเมนต์ให้กับทางโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ครับเชิญเลยครับ
เอ่อ นายใช่ไหม ตัวเล็กอย่างเลยนะ อยากอยากอยากจะคุยกับนายว่า เอ่อ นายเอาชนะความตื่นเต้นได้ยังไง รู้นะว่าตื่นเต้นนะ เป็นโรงเรียนแรกด้วยแล้วก็เวทีใหญ่ด้วย งั้นอยากจะรู้จากนายจะได้บอกเพื่อนๆที่จะขึ้นต่อไปนะว่านายเอาชนะความตื่นเต้นอย่างไร ตอบได้ไหมลูก นายหรือเปล่า หรือผู้ชายอ่ะ <laughs> หรือไม่ได้ยินเสียงไปไม่ถึงเหรอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เออแล้วเอาเอาชนะความตื่นเต้นยังไงลูก
กำลังใจจากแม่ครับ
คุณแม่มาเปล่า
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มานะ อืมใครอยากจะถามนิดนึงว่าใครเป็นคนคิด เรื่องว่าเออแทนที่จะไปไล่เพลี้ยเนี่ยนะ ไปไล่มดกันดีกว่า มีอยู่คนมีอยู่ตอนที่พูดบอกว่า เออไอ้มดมันเอาเพลี้ยมาเนี่ยนะทำไมเราต้องไปไล่เพลี้ยเราไล่มดมันน่าจะดีกว่าใครอันนี้อยากจะรู้จริงๆว่าเป็นความคิดของใครที่อยากจะทำต่อเนี่ย ใครในกลุ่มนะฮะ
เราคิดว่าถ้าไม่มีมดก็จะไม่มีอะไรที่จะพาเพลี้ยมาได้ค่ะ
ก็เลยจะไปไล่มด
อะไรนะคะ
<laughs> แล้วหนูคิดว่ามดจริงๆมดมันอาจจะมีประโยชน์อย่างอื่นไหม นะไปหาคำตอบดูนะการที่เราทำอะไรบางอย่างไป เราต้องคิด เชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่มันจะเกิดเป็นผลต่อเนื่อง ในสิ่งที่เราไม่คาดคิดสมัยนี้เราทำอะไรบางอย่างไปแล้วนึกว่ามันสำเร็จแล้ว แล้วก็ปรากฏว่ามันไปเกิดผลร้ายอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ มันอยู่ด้วยกันในระบบนิเวศเอาละ ขอบคุณคุณครูมากครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายขอบคุณคุณครูมากที่เห็นความพยายามของคุณครูครับ
เอ่อก็ขอชื่นชมเนาะ เรามาถึงจุดนี้กว่าจะมาถึงวันนี้เรายิ้มออก แต่เชื่อว่าที่ผ่านมาเราก็ได้อะไรเยอะเชียวนะ ที่เห็นเป็นประโยชน์ก็คือว่า เออ เราได้ ความคิดจากไอ้สิ่งรอบตัว ใช่ไหมคือเราทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเนี่ยมันคือครู มันคือบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ แทนที่จะดูจากตำราอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ปัญหาใกล้ตัวที่ดึงเอามาแล้วก็มาศึกษาเนี่ยก็ดีมากเลยนะคะ ทีนี้ ในตัวเนื้อหาเนี่ยก็ พูดถึง ได้ไปค้นคว้ามาว่าใบแต่ละชนิดที่เลือกมาเนี่ยมีสรรพคุณอะไรอย่างไร ก็โอเคมีที่มานะตอนแรกนึกว่าเหลียวไปทางไหนเจอใบอะไรก็เอามาทดลอง คงไม่ใช่ เพราะว่าได้บอกว่าไปค้นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ดูจากตำราอะไรต่างๆ แล้วก็มีผู้รู้อีกที่มาช่วยแนะว่าสรรพคุณของใบประเภทที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีสรรพคุณอย่างน้อย เกี่ยวกับแมลงไล่แมลงหรือฆ่าแมลงอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้จะลองอยากถามว่า อืม บอกว่าทดลองเย็น เคยคิดไหมว่าแล้วถ้าเราจะทดลองร้อนล่ะ สกัดร้อนอ่ะ มันจะให้ผลเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมคะ เราสกัดเย็นใช่ไหมที่บอกว่าเอาเอาน้ำแช่ใช่ไหมคะทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะทำสกัดร้อนเนี่ยมันจะคิดว่าจะให้ผลเหมือนหรือต่างกันยังไงไหม
ไม่เหมือนค่ะ คิดว่าไม่เหมือนค่ะ
เออนี่มันมันตรงไหนล่ะลองดูไอ้ใบทั้งห้าชนิดที่ มันมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันยังไงไอ้ใบทั้งที่ที่นำมาทดลองเนี่ย แล้วถ้าสกัดร้อนมันน่าจะเป็นยังไง พอนึกออกไหมคะ อย่างเทียบใบมะกรูดกับดาวเรืองเนี่ย ตอบได้ไหมว่าทำไมมะกรูดมันถึงได้ไล่ไล่มดไล่แมลงเนี่ยได้ดีกว่าอย่างอื่น หรือทำไมใบ ดาวเรืองมันถึงได้ติดทนดีกว่าใบชนิดอื่น มะกรูดมันมี มีอะไร
เพราะว่าผิวในผิวมะกรูดมันมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ค่ะ
เออเนาะ มันมันคงจะเป็นอันนี้คิดว่านะถ้าเผื่อเราไม่ได้ลงมือทดลองเนี่ย ก็คงจะเดาไว้ก่อนว่าเออสงสัยมะกรูดน่าจะดีมั้งเพราะมะกรูดมันให้ไอระเหยใช่ไหมคะน้ำมันหอมระเหยออกมาเพราะฉะนั้นถ้าสกัดร้อนเนี่ยไอ้น้ำมันหอมระเหยมันก็ต้องหายไปแน่นอน อันนี้ก็เป็นการคาดเดาแล้วเมื่อเราทดลองแล้วเนี่ยมันก็เป็นเช่นนั้นจริงเพราะฉะนั้นน่าจะสรุปเลยว่า ที่ได้ใบมะกรูดมีประสิทธิภาพดีเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเหตุเนี่ยคือมันให้ไอระเหยออกมาเยอะๆมากกว่าใบชนิดอื่น ส่วนใบดาวเรืองที่มันติดทนก็มันไม่ไม่ให้ไอระเหยอ่ะมันก็ติดแงกอยู่บนบนไอกระดาษอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมคะ ค่ะก็ก็มีความรู้สึกว่าได้ได้มีความพยายามแล้วก็ดูแต่ละคนคงจะสนุกกับ งานที่ทำนี่นะคะแล้วก็ หวังว่า ไฟในตัวที่ลุกขึ้นมานี้เนี่ยน่าจะ ทำให้เราอยากเรียนรู้ต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆหายตื่นเต้นยัง และตอนนี้พี่ตื่นเต้นแทน ฟังมาทั้งหมดเนี่ยพูดสั้นๆนิดเดียวนะชอบจัง ก็อยากให้พวกเราให้กำลังใจกับเพื่อนๆสี่คนนะนี่เก่งมากเก่งมาก รู้สึกเหมือนจะใช้เวลากับโครงการนี้เยอะนะครับแล้วก็ชอบชอบเพราะว่าเป็นสิ่งรอบตัวแล้วก็แสดงความห่วงใยเพื่อนมนุษย์ด้วยเนาะ เพราะว่ายาฆ่าแมลงมันก็ไม่ดีก็หาอย่างอื่น เผลอๆจบโครงการได้เพลี้ยเป็นเพื่อนด้วยซ้ำไป ก็ ชื่นใจอ่ะเพราะว่าได้เห็นน้องๆนะครับสังเกตแล้วก็มีการถามคำถามมีอะไรมากมายก่ายกองที่แสดงว่ากระบวนการเอ่อกระบวนการความคิดของน้องๆเนี่ยเปลี่ยนไปละ เริ่มมองเริ่มเห็นมีเหตุมีผลรู้อะไรเกิดก่อนเกิดหลังแล้วก็สรุปออกมาใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีเดินไปบอกโอ้ยชอบโครงการนี้จัง น้องอยากทำเพิ่มจากเนี้ยจะให้ตังค์ด้วยแหละ น้องอยากจะทำอะไร
จะนำไปทดลองใช้จริงค่ะ เพื่อเป็นการลดกะลดอันตรายค่ะ เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากสารเคมีค่ะ
โอ้ชื่นใจ นี่แหละ เพราะว่าคนเก่งเนี่ยนอกจากคิดเป็นทำเป็นมันต้องมีจิตใจที่คิดถึงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะครับก็ ชอบแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยเพราะว่ามาถึงจุดนี้ก็คงผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับขอบคุณคุณครูที่ สามารถที่จะทำให้น้องที่ตะกี้ตอนแรกเลยคุณครูบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่คละกันมา แสดงว่าด้วยจิตใจในการที่จะให้โอกาสกับทุกๆคนในการที่จะมาเข้าร่วมโครงการแล้วก็มีกระบวนการความคิดที่เปลี่ยนไปสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ก็ชื่นชมทั้งน้องๆสี่คนนะครับแล้วก็ชื่นชมคุณครูมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จริงขอเพิ่มสองคำแล้วกันว่าชอบชอบมากๆแล้วก็ขอถามอะค่ะว่าตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเราสนุกที่สุดในกระบวนการตอนตรงนี้อะค่ะ
ตอนที่ได้ทำการทดลองค่ะ แล้วก็คัดเลือกเพลี้ยค่ะ
คัดคัดเลือกนี่ดูจากตรงไหนเอ่ย
ดูจากไอดูเป็นตัวค่ะเป็นตัวใหญ่เลือกตัวใหญ่ค่ะ
อืมและเห็นว่าตอนท้ายระบุว่าเห็นครูเขียนว่าจะเอ่อเด็กๆอยากจะออกไปทำนอกห้อง เราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะ แต่คิดว่าต่อไปเราจะวางแผนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ